Unbanked คือกลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้ อย่างพวกเราทุกคนเนี่ยคือเราเป็น banked individuals แต่คนส่วนใหญ่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในอาเซียนคือ unbanked individuals แปลว่าคนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร ไม่มีบัตรเครดิต เข้าไม่ถึงเงินกู้ ไม่มี financial data เข้าถึงขั้นพื้นฐานของการบริการทางการเงินไม่ได้ การโอนเงินไม่ได้เพราะไม่มีบัญชีธนาคาร ต้องโอนผ่าน Western Union เสียที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง transaction กู้เงินไม่ได้เพราะไม่มี data ก็ต้องไปกู้ loan shark ที่จ่ายดอกเบี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน อันนี้เราเรียกว่า unbanked individual ซึ่งซึ่งมีทั้งหมดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งในสองคนเลยในอาเซียน ที่เข้าไม่ถึงบริการขั้นพื้นฐานทางการเงิน เราเรียกว่า unbanked individual เดี๋ยวเดี๋ยวแยกแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม search ก่อน unbanked กับ underbanked แต่ unbanked มันก็จะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า underbanked ต่างกัน unbanked คือไม่มีบัญชีธนาคารเลย full stop หยุดแค่นี้ต้องไปกู้นอกระบบเลย ต้องไปโอนเงินใช้ Western Union เลย แต่ underbanked คือกลุ่มคนที่มีบัญชีธนาคาร แต่ก็กู้ไม่ได้อยู่ดี ไม่มีทรัพย์สินค้ำประกันไม่ต้องไปกู้นอกระบบอยู่ดีเหมือนกัน อันนี้เราเรียกว่า underbanked นะเพราะฉะนั้นทั้งสองคนเนี่ย underbanked ดีกว่า unbanked หน่อยหนึ่งตรงที่ว่าพอจะมีบัญชีธนาคาร แต่มันยังไม่สามารถเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานได้ทุกด้านของการบริการทางการเงิน